กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้จัดการประชุมภาคีการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของไทย ครั้งที่ 2 Thailand Climate Action Conference หรือ TCAC 2023 เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยได้รับเกียรติจากพณท่านเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานกล่าวเปิดงานและปาฐกถาพิเศษ รวมทั้งท่านพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มากล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งการประชุม TCAC 2023 ครั้งนี้ ได้รับความสนใจอย่างมากจากทุกภาคส่วน มีผู้เข้าร่วมประชุมระดับคณะรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง คณะทูตานุทูต ผู้ว่าราชการ ผู้บริหารภาคเอกชน สถาบันการศึกษา สื่อมวลชน และคณะผู้สนใจเข้าร่วมงานทั้ง 2 วันกว่า 3,700 คนจาก 48 ประเทศ และมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐ ภาคเอกชน เยาวชน และภาคประชาสังคมจำนวน 18 คน ที่มาร่วมนำเสนอ เผยแพร่การดำเนินงานอันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศไทยสู่สังคมเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำ พร้อมทั้งการแสดงนิทรรศการการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย ทางด้านการลดก๊าซเรือนกระจก และด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของหน่วยงานองค์กรภาคีร่วมจัดกว่า 200 องค์กร นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ องค์กรผู้มีส่วนร่วมเป็นผู้นำด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจก Climate Action Leading Organization จำนวน 15 องค์กร และมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้เยาวชน และประชาสังคมจำนวน 5 องค์กร เพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และมีส่วนร่วมในการลดโลกร้อน ตอบสนองต่อนโยบายของประเทศ การประชุม TCAC 2023 จึงได้ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลในเรื่องการเดินทางมาร่วมงานของแขกผู้มีเกียรติ และวิทยากร การใช้พลังงานไฟฟ้าในการจัดการประชุม ปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากการจัดงาน การจัดเลี้ยงอาหารว่างและเครื่องดื่ม และนำมาประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการจัดงานทั้ง 2 วันพบว่ามีปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวม 3,200 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และได้มีการนำคาร์บอนเครดิตจากโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือ TVER ประเภทการผลิตพลังงานทดแทนจากเชื้อเพลิงชีวมวล มาชดเชยปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือ Carbon Neutral Event ผลสำเร็จจากการจัดประชุม TCAC 2023 ครั้งนี้ ได้แสดงถึงพลังความมุ่งมั่นของทุกภาคส่วนในประเทศไทย ที่จะนำพาประเทศให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ สานพลัง เสริมภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สร้างการพัฒนาที่ยั่งยืน